คาเฟ่ซอกตึกสวัสดีครับ คุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
ผมขอ น้ำเปล่าครับ
เอ่อ เปล่าครับอืมไม่ได้ขอ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ ผมหมายถึง ผมจะขอซื้อน้ำเปล่า
อ๋อ ก็ผมไม่รู้อะครับว่า คุณอยากได้น้ำหรือเปล่า
ไม่ ผมหมายถึง ผมจะเอาน้ำเปล่า
เอ๊ะ คุณนี่มันยังไงเนี่ย
ก็ผมไม่รู้ไงว่าคุณอยากได้น้ำหรือเปล่า
ผมหมายถึงน้ำ เอ้ย ไม่กินก็ได้โว้ย ไปเร็ว น้องเก็บตังค์ได้ครับ
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึง คาเฟ่ซอกตึกสวัสดีครับ
เอา แบล็คอเมริกาโน่แก้วหนึ่ง
น้องเก็บตังค์ด้วยครับ เก็บตังค์ด้วย
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึง
น้องคะ พี่ขอคาปูชิโน่แก้วหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพี่ไปรอนู้นนะคะ โอเค น้อง เก็บตังค์ด้วย น้อง
แป๊บนึงนะพี่ชงกาแฟอยู่
อุ้ย เขามองฉันแน่ๆเลยอ่ะ เพราะเรา ฉันสวยสักขนาดนี้ สวยปังปุริเย่มาก เขาต้องชอบฉันแน่เลยอ่ะ เอา ขอโทษนะคะ คุณ สบตาฉันคุณคิดอะไรหรือเปล่า ขอเบอร์ได้ไหมคะ
อ่า ได้ครับ แป๊บนึงนะครับหาโทรศัพท์ก่อน ไหน
ว้ายตาเถนตาบอดเหรอเนี่ย โอ้ไม่น่าเลย โอ้ฉัน บ้าไปแล้ว น้องเก็บตังค์ด้วย พี่รีบเร็วเฮ้ย
แป๊บนึงนะพี่
ไม่รอแล้วเว้ย
และก็ขอบคุณที่รับชมมาตลอดนะครับ แล้วถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe ให้กับพวกเราซอกตึก
ซอกตึก เย้